สวัสดีครับ ยามเที่ยงๆ ครับ มื้อนี้มาเอาน้ำให้งัวครับ แดดฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ยามเที่ยงครับ งัวก็หิวน้ำครับ เอาน้ำมาให้วัวยามเที่ยงครับ งัวหิวน้ำครับ อิ่มบ่ ให้กินสองถังเลยครับ งัวตัวนี้ก็เจ็บขาครับพี่น้อง ดีดส้นจั่งใดบุ กินน้ำแล้วก็ไปหากินหญ้าต่อครับ ลมแฮงครับมื้อนี้ ออกหากินหญ้า ลมก็เย็นสบายครับพี่น้อง ยามเที่ยงๆ ครับ ข้าวยังบ่ทันได้เกี่ยวอยู่ครับ รอรถเกี่ยวมาเกี่ยวให้ครับ เดี๋ยวสิเอาน้ำไปให้งัวอีกตัวหนึ่งต่อครับ ตัวหนึ่งถ่ากินน้ำอยู่ครับ ไปกันต่อครับ